เราคือพรรคประชาธิปัตย์ เรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย อันมั่นคงประชาชนต้องเป็นใหญ่เทิดทูนไว้สถาบันองค์ราชัน บริหารด้วยกฎหมายแห่งนิติรัฐ เราคือพรรคประชาธิปัตย์ เรายืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย อันมั่นคงประชาชนต้องเป็นใหญ่เทิดทูนไว้สถาบันองค์ราชัน บริหารด้วยกฎหมายแห่งนิติรัฐ เป็นธรรมต่อชนทุกเชื้อชาติเสมอภาคเท่าเทียม เราคือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคเราคือพรรคการเมืองที่เก่า
เราจะสู้เพื่อ สถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ยอมให้ใครมา ล้มล้างรัฐธรรมนูญลดอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์สู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้ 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 สู้ไม่สู้
ประชาธิปัตย์ มุ่งนำพาเศรษฐกิจให้ก้าวไกล พรรคประชาธิปัตย์ มุ่งทำประชาธิปไตยให้มั่นคงเราส่งเสริมปณิธานคุณธรรม นำการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ มุ่งนำพาเศรษฐกิจให้ก้าวไกล พรรคประชาธิปัตย์ มุ่งทำประชาธิปไตยให้มั่นคงเราส่งเสริมปณิธานคุณธรรม นำการเมือง พวกเราคือชาวประชาธิปัตย์ ผู้ยืนหยัดเป็นพรรคของปวงประชา พวกเราคือชาวประชาธิปัตย์ผู้นำประเทศชาติประชาชนสู่ความรุ่งเรือง พรรคประชาธิปัตย์ มุ่งนำพา
สำหรับสถานการณ์การเมืองนะคะในประเทศของเราในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาดูแล้วก็เป็นที่ อึดอัดใจสำหรับพี่น้องประชาชนอยู่ค่อนข้างมากก็คือเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าขณะนี้คณะกรรมาธิการที่จะพิจารณาในเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญก็ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ทราบข่าวมาเป็นการภายในว่าอาจจะส่งกลับมาที่สภาผู้แทนราษฎรของเราประมาณเดือนปลายเดือนเมษาไม่ก็ต้นเดือนพฤษภาแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือถ้ามีการแก้ไข เรื่องของการเลือกตั้งสสรตลอดจนการกำหนดห้วงเวลาและวิธีการนะคะ สำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบันนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่สวนความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็เข้าใจว่าคงจะมีการต่อต้านจากพี่น้องประชาชนอยู่ค่อนข้างมากสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องจับตาดู ในเรื่องของประเด็นทางการเมืองและก็แนวความคิดเห็นนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาสอดรับกันก็คือในเรื่องของคณะกรรมการปรองดองแห่งชาตินะคะซึ่งขณะนี้ก็เป็นข่าวอยู่ค่อนข้างกว้างขวางมากนะคะ เมื่อทางสถาบันพระปกเกล้าได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วค่ะว่า ข้อเสนอที่ทางสถาบันพระปกเกล้าได้ทำการวิจัยมาเนี่ย วิธีการของการที่จะปรองดองให้เกิดขึ้นจริงๆนั้นก็คือจะต้องทำความเข้าใจกับคนทั่วประเทศให้เกิดขึ้นก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตกผลึกทางความคิดและความยอมรับ แต่ถ้าเกิดคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติตัดสินใจใช้มติเสียงข้างมากลากไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะดิฉันคิดว่ามันก็จะเป็นจุดเดือดทางการเมืองที่จะมาบรรจบพบกับการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญทีเดียวถ้ามาเจอกันในช่วงสองประเด็นใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะคะแต่อย่างว่าล่ะค่ะว่าบ้านเมืองก็เดินมาในทิศทางซึ่งเสียงส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยไม่ให้ความเคารพกับเสียงส่วนน้อยหรือเสียงของพี่น้องประชาชนโดยรวม สิ่งที่จะสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อมีการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็คณะกรรมการปรองดองแห่งชาติที่ต้องการแก้ไขที่เราเชื่อกันว่าเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงคนเดียวนั้นนะคะมาบรรจบพบกันแล้วเนี่ย การใช้เงินงบประมาณของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการเยียวยาผู้เสียหาย 7.5 ล้านนะคะก็จะเป็นประเด็นทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็คงจะเป็นไฟสุมของที่จะมาเจอโดยพร้อมเพรียงกันเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่ากลางปีนี้ คงมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงอีกหลายเรื่องสำหรับภูเก็ตเองนั้นคงต้องเรียนค่ะว่าคงจะประสบเคราะห์กรรมเหมือนกับจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องของของแพงที่เราเรียกกันสั้นๆว่าแพงทั้งแผ่นดินนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ทางรัฐบาลเองต้องพยายามหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องของของแพงให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้การกระชากค่าครองชีพเป็นสิ่งที่เขาควรต้องคำนึงถึงก่อนที่จะมาการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขปัญหาทางการเมืองนะคะเพื่อคุณทักษิณเพียงคนเดียวอันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้นะคะส่วนเรื่องครม.สัญจรที่ลงมาที่ภูเก็ตนั้น คงต้องเรียนนะคะว่า พี่น้องทางภาคใต้ของเราเนี่ยค่อนข้างเป็นคนใจกว้างนะคะดิฉันย้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลให้โอกาสคนค่ะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มี วิจารณญาณในการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารได้ชัดเจนเขารู้ดีค่ะว่า โครงการต่างๆหรืองบประมาณต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ เพราะสิ่งที่กระทำโดยต่อเนื่องนะคะ ก็เข้าใจว่าพี่น้องประชาชนทางภูเก็ตก็ต้อง ระมัดระวังในการ ประคองชีวิตค่ะให้พ้นกับวิกฤตเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น แล้วมันจะมาเจอกับหน้าโลพอดีนะคะหน้า low season ของภูเก็ตหรือทางฝั่งอันดามันดิฉันก็พยายามบอกพี่น้องประชาชนว่าให้ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็ออมทรัพย์ให้เกิดขึ้นค่ะ นะคะแล้วก็ดูทิศทางลมของบ้านเมือง ถ้าเราสามารถประคับประคอง ภารกิจของเราได้พ้นในช่วงโลนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาวิกฤตได้ทันด้วยตัวเราเองก็จะเป็นหลักที่สำคัญได้
ก่อนหน้านี้ มีการไปเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงที่นครแล้วมีการออกมาในทำนองว่าคนใต้ ไม่เลือกประชาธิปัตย์เลยทำให้ไม่เกิดการพัฒนามองว่ายังไงคะ
อ๋อดิฉันเรียนถึงเรียนย้ำนะคะว่า คนใต้ของเราเนี่ยนอกจากเป็นคอการเมืองจริงๆแล้วติดตามข้อมูลข่าวสารทางการเมืองมาตลอดดิฉันยังเชื่อมั่นว่าคนใต้ส่วนใหญ่ค่ะทราบดีเข้าใจดีว่า อะไรเกิดขึ้นกับบ้านเมืองนะคะแล้วก็นักการเมืองคนไหนที่เขาทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วก็เพื่อประชาชนจริงๆคนที่มาตีกินหรือว่าคนที่มาฉกฉวยในห้วงโอกาสดิฉันคิดว่าหลอกชาวใต้ไม่ได้
กังวลไหมคะหลังจากที่มีการขยายเรื่องของการว่าหมู่บ้านเสื้อแดงอะไรที่ภาคใต้
ถ้าถามดิฉันว่ากังวลไหม ดิฉันถึงบอกว่าในขณะที่ปากของ รัฐบาลพยายามบอกว่าจะทำในเรื่องของปรองดองแห่งชาติแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่หยุดเลยก็คือการสร้างความแตกแยกแห่งชาติ ด้วยการขยายฐานเรื่องของหมู่บ้านเสื้อแดงให้คนเกิดการแบ่งแยกเป็นสีนะคะเป็นก๊กเป็นเหล่ากันแล้วก็ให้ข้อมูลที่บิดเบือนแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นพิษเป็นภัยกับประเทศชาติบ้านเมืองฉันว่าอันนี้น่ากลัวกว่านั่นแสดงตัวตนของเขาอย่างแท้จริงค่ะว่าเขาไม่ได้ต้องการปรองดองเลย
เราจะเรียกร้อง
ท่านอภิสิทธิ์ท่านหัวหน้าพรรคท่านผู้นำฝ่ายค้านได้เสนอข้อเสนอเหล่านี้ไปยังนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์แล้วนะคะว่าถ้าคุณในฐานะหัวหน้ารัฐบาลค่ะแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือเป็นผู้นำ ของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลขณะนี้ซึ่งเป็นพรรคการเมืองเนี่ย ควรจะต้องตระหนักในเรื่องเหล่านี้ว่าปากคุณต้องการทำเพื่อความปรองดองแต่ในขณะเดียวกันริ้วล้อหรือเครือข่ายคุณไม่ได้หยุดการกระทำเพื่อการแบ่งแยกในประเทศเลย ค่ะ